คนป่วยนะคะ ตอนนี้มาถึงแล้วกำลังเช็คยา <laughs> กำลังทำ สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ Channel และก็เพจแม่คิงคอสตูมบ้าน เอส เอฟ นะครับพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ ห้าโมงกว่าๆนะครับพี่น้อง ตอนนี้แม่คิงก็อยู่ใต้เวทีนะคะพี่น้อง อ่า มาออกงานนอกที่วาปีปทุมนะคะ เป็นงานงานเจ้าภาพงานจ้าง อ่า งานหาตะดนเลยอ่ะพี่น้องคะตอนนี้ก็มาถึงสถานที่เรียบร้อยแล้วนะคะทีมงานแสงทองฟินแลนด์พี่น้องคะ ก็อ่าทีมงานกับกำลังจัดสถานที่กำลังเตรียมความพร้อมพี่น้องกำลังเตรียมความพร้อมอ่าจัดสถานที่สำหรับนั่งแต่งหน้าแต่งตา เตรียมความพร้อมที่จะทำการแสดงในค่ำคืนนี้นะคะ จะเถ่าคายไก่ปะนัน ยายปอนะคะ อืมมาฮอด อัดคลิปคือกันเพราะว่าอยากแจ้งพี่น้องให้ทราบเพราะว่า ผู้ลางคนถามว่าแคมปัสมาไหมน้องๆทุกคนมาครบไหมมานะคะ มานะคะ ก็อ่าแจ้งข่าวว่ามื้อแลงคือเต็มโชว์เต็มรูปแบบแน่นอนนะคะเบิ่งบรรยากาศด้านหลัง เวทีชีวิตหมอลำพี่น้องคะอืม วันนี้ก็เป็นงานอ่า ฉลองอุโบสถนะคะ ฉลองอุโบสถของอ่าชาวบ้านเพิ่นเพิ่นจ้างหมอลำมาฉลองศรัทธาพี่น้องขาอืม ตอนนี้ก็ทีมงานอ่าแดนเซอร์นะคะ นักร้อง ก็ทยอยมาถึงแล้วนะคะ แต่ว่าอ่าแคมปัสก็มาต่างหากเพราะว่าเพิ่งได้ออกโรงพยาบาลประมาณอ่าเกือบบ่ายสองนะครับพี่น้องขาก็เดินทางมาทีหลังเนาะมาสมทบ อืม อาการก็ตอนนี้โดยรวมคืออาการดีขึ้นนะคะ อาการดีขึ้น อ่าเกือบสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้องนะคะ แต่ว่าใจเนี่ยเกินร้อยนะคะ ก็เดินทางมาร่วมงานอ่าที่อ่าวาปีปทุมเหมือนกันนะคะพี่น้องขาจังใดกะฝากเป็นกำลังใจกับทีมงานแสงทองฟินแลนด์เฮาเด้อพี่น้อง อืมสำหรับมื้อแลงอ่าการ แสดงเต็มวงเต็มโชว์เต็มรูปแบบเดียวสิให้เบิ่งบรรยากาศอ่าด้านหลังเวทีแล้วก็อ่าแคมปัสมาถึงเดี๋ยวจะสัมภาษณ์นะคะ สัมภาษณ์ให้ฟังว่าเป็นจังใด ออกจากโรงพยาบาลแล้วอ่าเดินทางมานี่นะเมื่อยบ่อิหยังนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิให้อ่าสอบถามลูกชายให้พี่น้องอ่าได้รับชมรับฟังเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศด้านหลังเวทีคร่าวๆนะคะ น้องๆทีมงานแดนเซอร์ให้ชมค่ะโอเคค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มนะคะ เริ่มแต่งหน้าแล้วนะคะ อันนี้อ่าช่างทีมนะคะ ต้องลงมือแต่งเลย เพราะว่าอ่า ช่างทีมก็จะดูแลน้องๆหลายคนนะคะ กับน้องแน็กนะคะ จะมีน้องโตกิด้วยนะคะ แล้วก็ศิลปินนักร้องผู้ชายอีกหลายท่านนะคะ อืม เพิ่นก็เลยต้องฟ้าวลงมือแต่งแต่งเลย นี่ก็อยู่ด้านหน้าเวทีนะคะ ทีมจอนะคะ น้องฟิลแล้วก็ทีมงานทีมจอก็กำลัง อ่าขนจอขึ้นติดตั้งบนเวทีนะคะพี่น้องคะแล้วก็ติดตั้งฉากบนเวทีนะคะ อืม ด้านหน้าเวทีพี่น้องคะ อืม พร้อมแน่นอนสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ คนป่วยนะคะ ตอนนี้มาถึงแล้วกำลังเช็คยา <laughs>
อืมอะไรก็
กำลังทำ
เออกินสองอัน
เออ นะคะเดินทางมาพร้อมกับพี่นอยนะคะ
โอ้บ่กินดอกเกลือแร่
เป็นไรเมื่อยอยู่บ่เดินทาง รับสุดทาง
รับ กินยาแก้พิษ
นะคะ
ครับบ่ฮ้อน
แล้วก็เสียเต้ยนะคะ
สวัสดีครับ
เอ้ย
ฮ้อนเอ้า
กับเจอกันมาแรงพี่น้อง อืม เดี๋ยวเพิ่นนั่น
ที่กินข้าว
ต้องกินเป็นเกลือแร่นะ กินเกลือแร่กิน เอาเป็นข้าวมา แม่จะไปกินก๋วยเตี๋ยว
เปิดก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวมีข้างหน้า
ป้ายเก่า
ป้ายใหม่ นี่อยู่ข้างเวทีนะคะ จอดอยู่ข้างวัด เพราะว่าตอนนี้พื้นที่อยู่ข้างหลัง อ่า เวทีข้างในคือรถรถทีมงานเต็มแล้วพี่น้อง เพราะว่าวัดเพิ่นพื้นที่เพิ่นก็บ่ได้กว้างปานใดจังซี้นะ นะคะ ก็จอดจอดพื้นที่ด้านข้างนะคะ อืม อันนี้เพื่อนคน โอเคค่ะ แต่งหน้านะคะทุกคน กระติดขนตากระยังติดขนตาด้วยน้องเกดนะคะ บ่ติดบ่ได้เดี๋ยวมันสิไข่
เป็นจั่งใดดีขึ้นแล้วบ่
ไปแล้ว
แม่เริ่มตา
น้ำตาแรงมาก
ฮะ
โกดัง
แม่นลูกเดี๋ยวแม่เอามาให้ใส่ชุดแม่แพทซะชุดแรกสีขาว
เจทีเจที
ฮะ ใส่นี่แหละแต่ว่าผ่าสลงก็บ่เอามา
มีสีเล็บสีขาวไหมลูก
กระเป๋าผ่าสลง อยู่ในรถแคม
อาทาน
อะไรนะ บอก
แต่บ่ทอ คอนทอแม่รอยอนายเมื่อเธอ
เสียมเรามาลำโพงมาน่ะ
เจ็บแล้ว
เออเลย
หมายถึงนกแก้วนกขุนทองใช่ไหม
ทำไมต้องพูดแบบนี้
แม่อันนี้มันปอด
สะดวก
อุ้ยเนี่ย
สะดวก
เออเห็น
อยากไปปาร์ตี้บนรถบัส
โอเคเอายางมา
น้ำตาลมีว่างตรงกลาง
โอเคครับทุกคน
ติดใจนะ ไปแต่งหน้า
ทาเล็บเรียบร้อยนะคะรอ
แบบมวนเด้อ อีลีจัดแม่แบบมวน โอ้ยอยากกลับ แล้วตอนกลับอาจจะนอนหลับกันทุกคน
ไม่เคยหลับค่ะแดนเซอร์นะ
อยากไป
เขาทีมคุณภาพ
อยากไปด้วย
ถ้าไม่ถึงบ้าน
รอบนี้เอาลำโพงขึ้นน้ำเป็นเตยตั้งแต่นี้หอดบ้านอะไร
เตยไล่เองบอก
ว่ามีแม่
ก็แจ้งเอง
นี่จะสคริปต์พร้อมเด้
ที่พร้อมบอก เราเก็บปะนี่
แม่ก็เราเก๋
ก็นี่ไงเราเอามาเองนั่นน่ะ
อยากไปปาร์ตี้รถบัสด้วย
ก่อนลังค่าไปก็ได้
คนขับเขาจะได้ไม่อยากง่วงนอนไง
พอก่อนลังคาไปได้ไหมอ่ะ
บ่ว่างไปว่าว่างแต่เขายังหยาดกำลังอยู่
มีบอสเจ้าน่ะล่ะเจ้านอนตารางบอสไม่ใน
ก่อนลังค่าไปเลย
ก่อนหลังคาแล้วจะได้ พอแล้วพวกมึงมาไปกลางที่หลัง เออแม่เรียกบอกแม่ ไล่สดเลยนะจะพูดก็ได้
แม่ไหม
ตัดขนตาได้ไหม
แล้วก็เอาเขียนเอาสีดำๆเขียนข้างล่างให้แม่หน่อย โอเคค่ะน้องเกียรติติดขนตาให้แล้วนะคะ โอเคค่ะ